สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงศ์ปานทองเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้มาอยู่ในสวนแตงกวาครับ อยู่ที่อำเภออะไรจังหวัดอะไรแล้วก็เจ้าของเป็นใครเดี๋ยวมาพบกับเจ้าของเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
สำลิดศรีสุขค่ะ
สำริดศรีสุขนะครับ สวนอะไรครับที่เราอยู่ณเวลานี้
วัง หินโค
ฮะ
หินโค
หินโค
จากหินโค
ตำบลเหรอครับ
ตำบลหินโค
อำเภอ
อำเภอเมือง จังหวัดตาก
นะครับ แล้วสวนอะไรครับนี่โอ้โหสวยงามมากเลยครับที่เราเห็น
แตงกวา
แตงกวาโอ้โห ทำไมมันสวยงามอย่างนี้ครับมันสุดยอดเลยครับโอ้โหแตกยอดตลอดเลยครับโอ้ยดอกครับดอกครับ สมบูรณ์มากเลยเนาะ
จ้าจ้า
เอาอะไรมาใช้
โอที
ใช้ไปกี่ครั้งละ
<laughs> ฉีดไป2 รอบ
รุ่นนี้เหรอ
จ้ารุ่นนี้ฉีดไป2 รอบ
ก่อนหน้านั้นเคยใช้ไหม
ใช้
อ้าวแสดงว่าใช้มามากกว่า1รุ่นใช้กี่รุ่นแล้ว
รุ่นนี้รุ่นที่3แล้วส่วนนี้ส่วนที่3แล้ว
ส่วนที่3แล้วเหรอ
ส่วนนี้ส่วนที่3แล้ว
แตงกวาของเรามีทั้งหมดกี่ไร่ครับ
6 ไร่
6ไร่
จ้ะ6 ไร่
เปรียบเทียบเลยนะครับแต่ก่อนไม่เคยใช้ 4T แน่นอน
ไม่เคย
ไอ้6ไร่ของเราเนี่ยได้ผลผลิตเพราะว่าเท่าไหร่ประมาณ
มันเป็น2 รุ่นนะรุ่นนี้3 ไร่รุ่นนี้3 ไร่รุ่นหลังอีก3 ไร่รุ่นนี้3 ไร่เนี่ยใช้เก็บได้วันละ ตันถึง ตัน 5
วันละเลยเหรอ
วันละค่ะ
แล้วแต่ก่อน ไม่ใช้ 4T มันได้อย่างนี้ไหม
มันก็ไม่อย่างเงี้ยน้ำหนักมันไม่ได้ น้ำหนักมันไม่ได้ใบมันก็ดูแลยากพอใบมันโทรมมันก็
ครับ
ลูกมันก็ไม่สวย
แล้วอันนี้พอฉีดพ่น 4T ไปที่เราใช้มา 2-3 ครั้งเนี่ยความสมบูรณ์มันเป็นไงเล่าให้เราฟังหน่อย
ความสมบูรณ์คือ มันอยู่ได้นาน
ครับ
มันแล้วก็ดอกมันไม่ร่วง
ครับ
มันอยู่ได้นานมันทนมันเก็บได้เป็น
นี่ครับ
เดือนเดือนกว่า
อย่างนี้เลยเนาะนี่โอ้โหดอกดกมากเลยครับท่านผู้ชม นะครับแล้วก็ใบสวยมากเลยนะครับ นี่ครับนี่ครับแทงยอดมันตลอดเก็บตลอดเลยไหมฮะเนี่ย
เก็บทุกวัน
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 ตันกว่าตันกว่าเลยนะ
วันละตันกว่าเก็บทุกวัน
เป็นเงินเท่าไหร่วันหนึ่ง
แล้วแต่ราคามันถูกมั่งแพงมั่ง <laughs> ไม่แน่ไม่นอนราคาใช่ราคามันอยู่ที่ตลาด
ไม่แน่นอนเนาะเพราะเราคุมราคาไม่ได้ งั้น แต่ประมาณการประมาณกี่พันบาทกี่หมื่นบาท
7,000มั่ง8มั่ง
โอ้โหต่อวันนะครับท่านผู้ชมธรรมดาที่ไหนครับเจ้าของสวนแตงนะครับได้ตังค์ทุกวันเลยอ้าวที่แน่ๆการเอา
ต่อวัน <laughs>
4T มาฉีดพ่นเนาะ มันดียังไงบอกหน่อยลดต้นทุนไหม
ลดประหยัดปุ๋ย
ประหยัดปุ๋ยเหรอ
ไม่ได้ค่อยได้ใช้ปุ๋ย
ฉีดอย่างเดียวเลย
ฉีดใช้ฉีดอาใช้ฉีดเมื่อก่อนนี้เราจะใส่ปุ๋ย 2 วันใส่ที2 วันใส่ทีช่วงนี้เราใช้โฟทีคือ จบสวนเราหมดปุ๋ยแค่2 ลูก
6 ไร่เนี่ยนะ
จ้ะ
อุ้ยประหยัดเยอะเลยเนาะ
ใช่เพราะว่าเราใช้โฟที
แล้วยาฆ่าแมลงฉีดไหม
ไม่ได้ใช้นะเพราะว่าถ้าเกิดจะใช้ฆ่าแมลงดอกจะร่วง
อ๋อ
ลูกจะร่วง
คือพอเราใช้โฟทีก็หมดปัญหาไปเลยใช่ไหม
จ้ะ เพราะถ้าใช้ฆ่าแมลงเพราะว่าแตงกวามันออกมันมีลูกเล็กลูกใหญ่ลูกมันไม่โตเท่ากันถ้าเกิดเราฉีดลูกเล็กมันจะร่วง
อือหือโอเค
ลูกไม่เท่ากัน
อันนี้แตงกวาพันธุ์อะไรครับ
โดนัท99
โดนัท99 เป็นเบอร์ของมันเหรอ
จ้ะ จ้ะเป็นชื่อเขาบริษัทของเขา
อ๋อ โอเคอ่ะ นะครับก็ แสดงว่าผลผลิตเพิ่ม
จ้ะ
2-3 เท่าเลยมั้งเนี่ย
ก็ประมาณนั้นแหละ
แต่ต้นทุนลดเรียบร้อย
<laughs> จ้ะ
ความปลอดภัยเป็นไงครับ
ก็ไม่มีสารตกค้างนะเขาก็มาตรวจนะ
อ๋อมีคนมาตรวจด้วย
มีสิ
โอ้สุดยอดมากๆเลยนะครับ
แถวนี้เขาก็มีคนมาตรวจ
เอาใจช่วยครับขอให้ได้ผลผลิตอย่างนี้ไปตลอดนะครับขอบคุณมากเลยที่เปิดสวนแตงกวา6 ไร่ให้เราได้เข้ามาเยี่ยมชมผมณัฐพงษ์ พันทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ